สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆมาเจอกับคุณครูเนทอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูเนทจะพาเด็กๆไปเที่ยวสวนสัตว์ เด็กๆอยากไปกันไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเที่ยวสวนสัตว์กันเลยค่ะ
มารีบมาเรามาเที่ยวสวนสัตว์ มาสวนสัตว์กันดีไหม เที่ยวสวนสัตว์ มารีบมาเรามาเที่ยวสวนสัตว์ มาสวนสัตว์กันดีไหม ไปกันเลย เรามาถึงสวนสัตว์ มาเจอคุณช้างแข็งแกร่งกวัดแกว่งงวงยาวยาวฮ่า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 
เรามาถึงสวนสัตว์เจอคุณจิงโจ้หรือเปล่า ใส่เด็กๆลงกระเป๋าข้างใน
เรามาถึงสวนสัตว์มาเจอคุณนกยูงรำแพนอวดฝูงไงฮ่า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 
เรามาถึงสวนสัตว์โลมาทำท่าใหม่โดดลอยไกลไปบนฟ้า
มารีบมาเรามาเที่ยวสวนสัตว์ มาสวนสัตว์กันดีไหม เที่ยวสวนสัตว์ มารีบมาเรามาเที่ยวสวนสัตว์ มาสวนสัตว์กันดีไหม ไปกันเลย เรามาถึงสวนสัตว์เจอคุณเพนกวินและเดินต่อแต่ต่อแต่ทะไลไป เรามาถึงสวนสัตว์เจอคุณสกังไงแอบตดพูดไร้ร่องรอย
เรามาถึงสวนสัตว์เจอคุณยีราฟหล่อยืดคอสูงลอย
ฮ่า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 เรามาถึงสวนสัตว์มาเจอคุณแรดหน่อยฮึดฮัดบ่อยจังโฮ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 เที่ยวสวนสัตว์
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไปเที่ยวสวนสัตว์มาสนุกไหมคะ แต่เอ๊ะเด็กๆจำได้ไหมคะ ว่าเจอสัตว์อะไรมาบ้าง ติ๊กตอกติ๊กตอก สัตว์ที่เด็กๆเจอนะคะ มีช้าง จิงโจ้ นกยูง โลมา เพนกวิน สกังค์ ยีราฟ และแรดนั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะ ว่าสัตว์เหล่านี้หากแบ่งประเภทตามที่อยู่อาศัย จะแบ่งได้กี่ประเภท เด็กๆรู้ไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆยังไม่รู้ เดี๋ยวคุณครูพาไปดูนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย ประเภทของสัตว์หากแบ่งตามที่อยู่อาศัย จะแบ่งได้ทั้งหมด 3 ประเภทค่ะ 1. สัตว์บก 2. สัตว์น้ำ และ 3. สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำค่ะเด็กๆ 1. สัตว์บก คือสัตว์ที่อาศัยอยู่บนพื้นดิน เช่น ช้าง จิงโจ้ ยีราฟ ม้าลาย เสือ สิงโต วัว ควาย ลิง สุนัข แมว กวาง หมู แกะ กระต่าย เป็ด ไก่ แพนด้า หนู แรด สกังค์ หมี เม่น นกยูง 2. สัตว์น้ำ คือสัตว์ที่อาศัยและใช้ชีวิตอยู่ในน้ำ เช่น โลมา ฉลาม ปลาดาว ปลา ปู เต่า กุ้ง ปลาหมึก ปลาปักเป้า แมงกะพรุน ม้าน้ำ ปลากระเบน หอยเม่น 3. สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ คือสัตว์ที่อาศัยอยู่ได้ทั้งในน้ำและบนบก แต่ตอนวางไข่ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำจะต้องวางไข่ในน้ำเท่านั้น เช่น กบ อึ่งอ่าง คางคก เขียด เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กับสัตว์ทั้ง3ประเภท แต่ เด็กๆจำได้ไหมคะ ว่าสัตว์3ประเภทหากแบ่งตามที่อยู่อาศัยมีอะไรบ้างคะ ติ๊กตอกติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ สัตว์นะคะหากแบ่งประเภทตามที่อยู่อาศัยจะแบ่งได้ทั้งหมด 3 ประเภทนั่นเองค่ะ 1. สัตว์บก 2. สัตว์น้ำ และ 3. สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ แต่ความสนุกยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะเด็กๆ เพราะคุณครูเนทมีเกมสนุกๆมาให้เด็กๆเล่นด้วยนะคะ เด็กๆอยากรู้ เด็กๆอยากเล่นกันไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆอยากเล่นแล้ว เราไปดูกันเลยค่ะ เกมทายประเภทของสัตว์จะมีด้วยกันทั้งหมด 10 ข้อนะคะเด็กๆ ข้อที่ 1 ช้างเป็นสัตว์ประเภทใด 1. สัตว์บก 2. สัตว์น้ำ 3. สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำใช่แล้วค่ะเด็กๆ ช้างเป็นสัตว์บก ข้อที่ 2 วัวเป็นสัตว์ประเภทใด 1. สัตว์บก 2. สัตว์น้ำ 3. สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำเก่งมากๆเลยค่ะเด็กๆ วัวเป็นสัตว์บก ข้อที่ 3 โลมาเป็นสัตว์ประเภทใด 1. สัตว์บก 2. สัตว์น้ำ 3. สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำโลมาเป็นสัตว์น้ำ ข้อที่ 4 กบเป็นสัตว์ประเภทใด 1. สัตว์บก 2. สัตว์น้ำ 3. สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำใช่แล้วค่ะ กบเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ข้อที่ 5 หอยเม่นเป็นสัตว์ประเภทใด 1. สัตว์บก 2. สัตว์น้ำ 3. สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำถูกต้องเลยค่ะเด็กๆ หอยเม่นเป็นสัตว์น้ำ ข้อที่ 6 ม้าน้ำเป็นสัตว์ประเภทใด 1. สัตว์บก 2. สัตว์น้ำ 3. สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ม้าน้ำเป็นสัตว์น้ำนั่นเองค่ะเด็กๆ ข้อที่ 7 สกังค์เป็นสัตว์ประเภทใด 1. สัตว์บก 2. สัตว์น้ำ 3. สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ใช่แล้วค่ะ สกังค์เป็นสัตว์บก ข้อที่ 8 คางคกเป็นสัตว์ประเภทใด 1. สัตว์บก 2. สัตว์น้ำ 3. สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ คางคกเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะเด็กๆ ข้อที่ 9 แมงกะพรุนเป็นสัตว์ประเภทใด 1. สัตว์บก 2. สัตว์น้ำ 3. สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ถูกต้องเลยค่ะ แมงกะพรุนเป็นสัตว์น้ำ และข้อที่ 10 แรดเป็นสัตว์ประเภทใด 1. สัตว์บก 2. สัตว์น้ำ 3. สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ แรดเป็นสัตว์บกนั่นเองค่ะเด็กๆ ไหนไหนไหนมีใครตอบถูกทั้ง10ข้อบ้างคะ ยกมือให้ครูดูหน่อยค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ความสนุกสนานจากห้องเรียนของคุณครูเนทกับเรื่องประเภทของสัตว์หากแบ่งตามที่อยู่อาศัยก็จบลงแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ในเรื่องต่อไปนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย